ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องจากกรุงเทพมหานครไปกันที่เชียงใหม่ ตำรวจเนี่ยมีการออกหมายจับวัยรุ่นค่ะ คือตำรวจมีการขอตรวจค้น แต่ว่าระหว่างนั้นวัยรุ่นกลับใช้ปืนเนี่ยนะคะ ยิงใส่ตำรวจเปิดทางใช้ให้ตัวเองหนี ปรากฏไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วไปขโมยรถของชาวบ้านหลบหนีไป ตอนนี้ยังหายตัวไร้ร่องรอยค่ะ
มา มาถ่ายกับพี่นี่ มา อยากถ่าย เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ แต่อยู่โน่นด้านหลังก่อน เดี๋ยวดูดูดูมือพี่นะ ไม่มีอะไรนะ
คือตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ เหมือนจะพูดคุยกันปกติอย่างดีเลยค่ะ แล้วเนี่ยการทำงานของตำรวจก็อยู่บนความเสี่ยงในทุกวินาทีเหมือนกัน คือตำรวจเนี่ยนะคะเขาติดกล้อง Body Cam เอาไว้ที่ตัว สิบตำรวจตรีอภิวัฒน์มาลาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์สภ.สันกำแพงค่ะ บันทึกภาพในขณะที่มีการเข้าไปตรวจค้นกระเป๋าของวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ ในพื้นที่บ้านป่าสักน้อยหมู่สองตำบลแม่ปูคา คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ในระหว่างที่กำลังตรวจค้นอยู่ วัยรุ่นชักปืนออกมายิงใส่ค่ะ พี่ตำรวจเห็นพอดีนะคะ ก็เลยวิ่งหลบทัน แล้วก็มีการยิงโต้ตอบกันด้วย รวมทั้งมีการตะโกนร้องบอกชาวบ้านแถวนั้นบอกแม่หลบไปหนีไปก่อนนะคะ ส่วนวัยรุ่นชายคนนี้นะคะ ก็ทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วก็หนีเข้าป่าไป เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณหนึ่งทุ่มของเมื่อวานที่ผ่านมาตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ สาม ปลอกตกอยู่ จึงยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะ ซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนเร่งล่าตัวคนร้ายทันที วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมก็ยังพบว่ามีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ค่ะ แล้วก็ไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณโดยรอบ ไปเจอนะคะ ชุดที่คนร้ายเนี่ยถอดทิ้งเอาไว้ใต้ต้นมะขามเทศคาดว่าเป็นชุดของคนร้ายนี่แหละค่ะ รวมถึงไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหลบหนีไปด้วยเพราะฉะนั้น
มามาถ่ายกับพี่นี่มาอยากถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ตำรวจจึงมีการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนำเสื้อผ้าไปเก็บ ดี เอ็น เอ แล้วก็ให้สุนัขเคนายดมกลิ่นตามหาเส้นทางที่คาดว่า
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ ไปอยู่โน่น
คนร้ายใช้หลบหนี
ด้านหลังก่อน
แล้ววันนี้เองนะคะ ปรากฏมีชาวบ้านไปแจ้งความบอกว่าถูกคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์ไป หลังจากที่เขากลับเข้าบ้านช่วงหัวค่ำแล้วก็เข้านอน แต่ก็เหมือนได้ยินเสียงปืนอยู่ไกลๆ ไม่ได้สนใจค่ะ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ตื่นเช้ามา เอ้า รถจักรยานยนต์ของตัวเองที่เสียบกุญแจทิ้งไว้หายไปซะแล้วนะคะ ก็ดีละค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนนี้ที่แอบมาขโมยไปเพื่อที่จะหนีตำรวจ แล้วคุณผู้ชมคะเจ้าของรถเนี่ยเพิ่งจะเติมน้ำมันมาเต็มถังด้วยนะคะ ตอนนี้ตำรวจสภ.สันกำแพงออกหมายจับผู้ต้องหาชื่อว่านายวิภาค วงศ์วรรณอายุ สามสิบหก ปี ในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานค่ะ ซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติคนร้าย เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำในคดียาเสพติดอาวุธปืนระเบิดด้วยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับ ก็เรียกตรวจค้นนะครับตามปกตินะครับ แต่ว่าคนร้ายนี่มีอาวุธปืนติดตัวมานะครับ ก็ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตำรวจก็หลบแล้วก็ได้อาวุธปืนยิงต่อสู้ไปในขณะนี้เนี่ยเราทราบตัวคนร้ายแล้วนะครับ ขอเวลาในการทำงานนะครับ ก็จะดำเนินการอย่างเข้มงวด
จากเหตุการณ์นี้ก็ต้องเตือนกันนะคะ เอารถจักรยานยนต์เข้าไปจอดในบ้านแล้ว เอากุญแจออกจากรถด้วยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ค่ะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดแบบนี้ก็ได้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ